ก็ฝันสลายเลยนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับสำหรับทางด้านของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในเอมิเรตส์สเตเดียมครับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ไม่สามารถเก็บสถิติไร้พ่ายนะครับ13 นัดติดได้นะครับก็ทำได้แค่ 12 นะครับก็ถือว่าทางด้านอาร์เซนอลทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับต้องชื่นชมนะครับทางด้านของ PSG ด้วยนะครับ PSG ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเมื่อคืนนี้ไม่ได้ประตูขึ้นนำไวแล้วก็ทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ประตูตีเสมอนะครับในช่วง ประมาณนะครับครึ่งเวลาหลังนะจากฟรีคิกนะครับแล้วก็เป็นลูกสูตรนะแต่งงอย่างหนึ่งคือว่าพวกคุณไปยืนอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าทำไม แค่นั้นเลยนะแต่ไม่เป็นไรแล้วกันอาจจะเป็นลูกซ้อมของเขานะครับก็ถือว่าโดนเช็คล้ำหน้าไปเพราะว่ามันยากมากนะที่จะวิ่งมาจากตำแหน่งที่นะครับล้ำหน้าเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ล้ำหน้าก่อนที่บอลจะออกไปจากเท้าดีแคนไลท์นะครับนั่นก็คือข้อสงสัยและการที่อาร์เตต้าเนี่ยนะครับต้องคิดแล้วก็นะครับแก้ไขนะครับเพราะว่านะครับยังตามอยู่แค่1ประตูนะครับยังไม่หมดหวังนะครับแล้วก็เกมนัดหน้าเนี่ยจะต้องบุกไปเยือนหลังเหย้าของปารีสนะครับก็ถือว่าเมื่อวานนี้ผิดพลาดแค่ตัวเดียวนั่นคืออาร์เซนอลนะครับที่เหลือมาหมดครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของตั้งแต่เที่ยงนะครับกัมบะโอซาก้านะครับการทำประตูเยอะฮูมซิตี้การทำประตูเยอะแล้วก็ทางด้านของนะครับอันอารีเจดด้าเมื่อคืนนี้ถล่มอันฮีลาไปแบบขาดลอยถึง3-1เมนูนอกกระแสแล้วก็ทางด้านของนะครับ VIP เมื่อคืนนี้ครับทางด้านของเอสโตริวนะครับก็ยินดีกับพี่ๆ FC ในภัตตาคารด้วยละกันบอกแล้วว่าถ้ามีอะไรที่มันผิดพลาดผมสายนักลงทุนเหมือนกันนะพี่ๆด้านไหนนะครับไปพร้อมแก้กับผมในภัตตาคารได้เลยนะครับพลาดมาผมพาแก้พลาดมาผมพาแก้และการันตีครับในเรื่องของหลังบ้านมั่นคงและปลอดภัยครับในเรื่องของสถาบันด้านการเงินครับพี่ๆด้านไหนที่สนใจนะครับอยากลองเข้ามารับบรรยากาศละกันไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นชุดโครงการนะครับรวมถึงทางด้านของสายนะครับฟุตบอลเรียลไทม์45 นาทีเรามีให้กันตลอด 24 ชั่วโมงและเรารวมอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังระดับประเทศอยู่ในที่นี่ที่เดียวครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายอยู่อ่านนำเข้าใจกับมันครับนั่นคือทางไปสู่ภัตตาคารตัวตึงฟุตบอลของพวกเรานั่นเองใต้คลิปวิดีโอก็มีลิงก์ทางเข้าไว้ให้หรือว่าช่องทางตอกๆปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่นะครับก็อ่านนำเข้าใจและก็สกิปนะครับอ่านนำเข้าใจสักนิดนึงแล้วกัน นะครับเราลองเปิดประตูทางภัตตาคารเข้ามา enjoy กันในภัตตาคารครับส่วนครับคือวันนี้ครับสำหรับ2เมนูหน้ากล้องนะครับหรือว่า2ทีมที่น่าเลือกชิมครับประจำหน้าช่องคืนนี้ที่อาจจะทำผลประกอบการให้กับพี่ๆ FC หน้าช่องสายนักลงทุนทุกท่านเราไปดูเมนูแรกก่อนเลยแล้วกันครับในช่วงเย็นนะครับเวลานะครับทางด้านของนะครับ6โมงเย็นนั่นเองครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจ่าฝูงของลีกครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านหนองบัวพิชญา FC ครับอันดับที่14ของลีกนั่นเองครับถือว่าเป็นโปรแกรมการแข่งขันนัดสุดท้ายของไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกครับก็ถือว่าการลุ้นแชมป์กับแบงคอกค่อนข้างที่จะดุเดือดเลยครับตอนนี้ครับเจ้าถิ่นนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับห่างจากรองจ่าฝูงแบงคอกนะครับอยู่แค่1คะแนนเท่านั้นเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยจะต้องการันตี3คะแนนเท่านั้นเพื่อคว้าแชมป์ลีกนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยจะโฟกัสในเกมลีกด้วยเพราะว่าเกมล่าสุดที่เจอกับอันอารีเจดด้าเนี่ยที่พวกเขาแพ้3-0นะมีการ rotation นักเตะทั้งทีมเลย นะต้องบอกก่อนว่าบุรีรัมย์ครับเฮดโค้ชอย่างออสมาครับออสมาลอสวิเอล่านะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยนะครับน่าจะทับแบบเต็มระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับคิวเยเมบิสโซรี่แดนกลางนะครับพิธิวัฒน์นะครับสุจิตธรรมกูลแล้วก็ลูคัสคินพิมนั่นเองนะครับที่ลง พร้อมลงเป็นแกนหลักในคืนนี้นะครับสำหรับทางด้านของหนองบัวพิชยาครับก็ถือว่าไม่มีลุ้นอะไรนะกุนซือนะครับอย่างด้านสุกิจโยธีเฮดโค้ชนะครับของพญาไก่ชนนะครับก็ถือว่าผลงานครับหนองบัวภาพรวมนะครับ อยู่อันดับที่ 14นะมีอยู่ 27 คะแนนนะครับไม่ทันแล้วนะน่าจะเป็นการที่จะต้องไปนะครับ ตกชั้นนะครับในดิวิชั่น2นะครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยหนองบัวนะครับไม่มีกำลังใจอะไรแล้วผมคิดว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่นะครับของแสลงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถ้าเทียบกันแล้วหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนนะนัดแรกเนี่ยบุรีรัมย์บุกถล่ม 4-0 เช่นกันวันนี้นะสิ่งที่น่าสนใจคือการที่บุรีรัมย์จะต้องชนะถึง3ประตูแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยากครับบุรีรัมย์เก็บตัวมามั่นใจครับในนะรังเหย้าของพวกเขานะต่อหน้าแฟนบอลวันนี้พวกเขาจะสามารถเอาชนะหนองบัวพิชยาครับในสนามช้างอารีนาได้ขาดลอยเกิน3เกิน4ประตูอย่างแน่นอนวัดใจเจ้าถิ่นอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับค่ำคืนวันนี้การันตีแชมป์ลีกอย่างแน่นอนนะส่วนเมนูที่2นะครับเราข้ามไปที่ทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่เอกระหว่างบาร์เซโลนาครับอันดับ1จากลาลิก้าสเปนครับที่จะเปิดสนามโอลิมปิกหลุยส์คอมพานีรับการมาเยือนของด้านไอ้งูใหญ่อินเตอร์มิลานนั่นเองเวลาตี 2ตรงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกนั่นเองนะสำหรับคู่นี้นะถ้าเราย้อนกลับไปนะผลงานของฮันซี่ฟลิกโดดเด่นเหลือเกินในซีซั่นนี้นะก็ถือว่าเกมลุกเนี่ยถือว่าอันตรายที่สุดในโลกเลยนะครับ3ประสานนะครับไม่ว่าจะเป็นลาฟินยาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แล้วก็ลามีนยามาลแต่วันนี้เนี่ยจะขาดทางด้านของนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะที่มีอาการบาดเจ็บหน้าส่งทางด้านเฟอร์รันโตเรสลงสนามนะครับในเกมที่เจอกับ นะเรอัลมาดริดในศึกโคปาเดลเรย์ที่คว้าแชมป์ได้นะครับก็ต้องแข่งไปถึง120 นาทีบาร์ซ่าเสียเปรียบมากนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ rotation นักเตะเลยในการที่เจอกับเรอัลมาดริดผมเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่เสียเปรียบของบาร์ซ่าคือพละกำลังของนักเตะ และก็2นะวันนี้อินเตอร์มิลานเนี่ยนะมีการ rotation นักเตะจากโปรแกรม3นัดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ายังขาดทางด้านมาคัสตูรามนะครับลูกทีมของทางด้านนะครับเซมิโอเน่อิซากิล่าสุดก็แพ้โรม่าในลีก 1-0 อาจจะเสียแชมป์ลีกหรือว่าอาจจะป้องกันแชมป์ลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีไม่ได้ด้วยนะครับซึ่ง อินเตอร์มิลานเนี่ยนะเวลาผ่านเข้าสู่รอบลึกๆน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเขาจะทำผลงานได้ดีมากๆนะเซมิโอเน่อิซากิประสบการณ์มากมายและเป็นทีมที่เวลาเล่นเจอกับลาลิก้าสเปนเนี่ยยอดทีมจากลาลิก้าสเปนแล้วเล่นได้ดีนะครับก็ถือว่าผลงานเนี่ยถ้าวัดกันแล้วบาร์เซโลนาดีกว่ามีภาษีกว่านะตัวหลักวันนี้เนี่ยของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับก็จะมีมาร์ติเนสนะคูบาซี่เจ้าหนูนะเซนเตอร์แบ็กนะทางด้านของเปดี้แฟรงกี้เดยองดานี่โอโมนะมิดฟิลด์แดนกลางแล้วก็แนวลุกลาฟินยายามาเฟอร์รันตอเรสนั่นเองนะส่วนทางฝั่งในด้านของอินเตอร์มิลานครับ นะวันนี้จะขาดเบนจามินปาวา ที่เหลือพร้อมลงสนามเต็มระบบไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับยานซัมเมอร์นะครับชาวทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ทางด้านของอาเซอร์บี้บัสโตนีเบสิกนั่นเองนะที่ยืนเป็น3เซนเตอร์ส่วนแดนกลางครับชานาโนกูมากิตยานหายเจ็บแล้ว แล้วก็นิโคโลเบเลล่านะครับหน้าเป้าวันนี้แกนหลักจะเป็นทางด้านของลาตาโรมาติเลสยืนคู่กับทาริมี่นั่นเองที่พร้อมลงล่าตาข่ายนะคู่นี้ครับสถิติการเจอกันครับเขาไม่ได้เพิ่งเจอกันครับคู่นี้นะครับคุ้นชินกลิ่นตัวกันอยู่แล้วนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานเนี่ยช่วงหลังทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่เจอกับบาร์เซโลนานะย้อนกลับไปในปี 2022 เย่าเยือนในรอบเก็บคะแนนครับปรากฏว่าเป็นอินเตอร์มิลานครับที่สามารถนะครับเอาชนะบาร์เซโลนาด้วยผลรวม 4-3 แบบสุดมันครับในถิ่นของบาร์เซโลนานะครับในปีนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่านะครับเสมอไหนเสมอกันไป3-3นะครับและก่อนเกมคู่นี้ครับน่าเสือน่าสนใจครับถึงแม้ว่าวันนี้กระแสจะไหลเอียงบาร์เซโลนาแต่ผมเชื่อว่ารอบน็อกเอาท์แบบนี้รอบรองชนะเลิศนะครับเย่าเยือน นะครับอินเตอร์มิลานนะครับถ้าไม่สู้ก็แพ้ครับไม่สู้ตกรอบผมเชื่อว่าคู่นี้นะครับถ้าเจาะลึกไปที่เกมรับแล้วอ่ะยังมีข้อผิดพลาดด้วยกันทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์มิลานหรือแม้กระทั่งบาร์เซโลนานะผมเชื่อว่าวันนี้นะเกมรุกของพวกเขาไว้ใจได้นะแต่เรื่องของเกมรับวันนี้เชื่อเลยครับว่าบาร์เซโลนาและอินเตอร์มิลานจะมีข้อผิดพลาดให้เราเห็นตลอด 90 นาทีครับวัดใจครับการทำประตูเยอะหรือว่าสูงสูงบาร์เซโลนาเจอกับอินเตอร์มิลานครับตลอด 90 นาทีการันตี 3 ประตูรวมมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับเป็นเมนูที่ 2 ประจำค่ำคืนวันนี้และนี่ก็คือฟุตบอลมันครับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับส่วนวันนี้ไลฟ์สดเวลา 18 นาฬิกาเจอกันในช่องทางต่อๆครับแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะเป็นเฮงปังๆทุกท่านแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ